สองสามผมอะ
อืม
แต่แต่แต่ จะพักกันผ่าน
คุณมาเป็นเพลงนะ โอเค คุณรู้แล้วใช่ไหมมาคุณรู้แล้วก็พร้อมไหมครับ
ครับ
เอาพร้อมกันเลยแล้วกันมาขอสคริปต์เลยครับ อ่ะ อยากจะถือไมค์ไว้เองไหม
ถือไม้ไว้เอง
อ่าถือไมค์ไว้เองเลย โอเคหนึ่ง เออครับ
พร้อมกันใช่ไหม
พร้อมกันเลยครับ หนึ่ง สอง เอาอย่างนะ
Blocking เป็นยังไง
เอา blocking คือยืนข้างกันแล้วเดินออกไปข้างหน้าแล้วก็พอผมพูดว่าก็ผมอ่ะทุกคนก็ไปอืมข้างหน้าตรงนั้นโอเคเอาตรงนั้นตรงนั้นเอามุกไหนก็ได้น่ารักเซ็กซี่ได้หมด สามสองหนึ่งก็ผมอ่ะ ก็ผมอ่ะเดินเดินแล้วก็ผมโอเคนะหนึ่งสองสามก็ผมอ่ะอืม ผมว่าผมว่าผมไม่ควรคิดมาตั้งแต่แรกโอเคครับ
ผมงง
อ่ะ อ่ะไม่เป็นไรครับเอาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราเอาคนต่อไปเลยไหมฮะเพราะเดี๋ยวจะไม่ทัน